สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube นะครับเฮงรุ่งเรือง 59 นะครับ วันนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาตามแนวทางของปู่สระแก้วนะครับ ปู่สระแก้วเพิ่นบ่ได้ให้แนวทางมาสองงวดแล้วนะครับบ่ได้ให้แนวทางมาสองงวดแล้ว ได้ข่าวว่าเพิ่นบ่สบายนะครับได้ข่าวว่าบ่สบาย แต่ตอนนี้เพิ่นก็ ผ่านแล้วนะครับ อยู่ดีมีแฮงแล้ว พ่อเฮงนั่งเบิ้งมานี่นะครับ เบิ้งบรรยากาศไปนำเพิ่นกำลังปลูกอ้อยนะครับ ที่ข้างๆนี้กำลังปลูกอ้อยนะครับ ปลูกได้ครึ่งหนึงแล้ว มีบรรยากาศไปนำ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ด อ้อยเฮ็ดมันไปพร้อม ก็นำเอาแนวทาง มานำเสนอให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันพร้อม นี่นะครับ ปลูกอ้อย บรรยากาศจังน้อยนี่ป่าอ้อยก็ขึ้นท่วมแล้วเดี๋ยวบ่เห็นหยัง สิเห็นแต่ป่าอ้อยล่ะต้องหาสถานที่หม่องเฮ็ดคลิปใหม่นะครับ เพราะว่าบ่เห็นบรรยากาศ บ่เป็นหยังนะครับไปติดตามรับชมนะครับ แนวทางของปู่สระแก้วพร้อมๆกับพ่อเฮงเลยครับ
เอาเจริญพร
ครับผมกราบนมัสการครับ ปู่ครับ
ตอนทำอะไรอยู่
ตอนนี้นั่งเล่นครับ นั่งชมวิว
อาทิตย์หรือเปล่า
ครับผมปู่มีแนวทางให้ผมใช่ไหมครับ ครับ
ฟังนะ
ครับผม
เลขติดก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวนะครับ เลขติดก่อน เลขติดมาก่อน ครับผมเลขติดครับ
เลขติด091
เลขติดจะมี0มี9มี1
35
มี35
เด่น1กับ9
เด่น1กับ9นะครับ
2กับ9 1กับ93
สองตัวมี91กับ93
ล่างอย่างเดียวนะ
91
ระวังปูซุ่มเงียบวันนี้จะมาแรงนะระวังให้ดีนะ
93
<laughs>
<laughs> ซุ่มไปงวดหนึ่งใช่ไหมครับ
หลุดไปงวดหนึ่ง
ครับ
มันไม่ค่อยสบายไง
อ๋อครับ ผมว่าเอ๊ะทำไมปู่ไม่เห็นปู่มาเลยงวดนี้ ก็ปู่ไม่สบาย
เป็นตัววิ่งนะ
ครับ
1กับ9เป็นตัววิ่ง93กับ91เท่านั้น
อ๋อครับ มี 93 กับ 91 มีแต่ล่างอย่างเดียวนะครับ
อย่างเดียวบนไม่สนใจ
ครับผมล่างอย่างเดียว
เอาละแค่นี้แหละเจริญพร
ครับผมครับ กราบนมัสการครับผม ปู่สระแก้วนะครับเพิ่นโทรมากับฟ้าวโทรมาฟ้าวไปปกติเพิ่นก็เว้าบ่หลายอยู่แล้วนะครับ เสียสิได้นาทีหนึ่ง ปู่เพิ่น งวดที่ผ่านมาเพิ่น บ่สบายเพิ่นก็เลยบ่ได้ให้แนวทางมานะครับ งวดนี้ ปู่เพิ่นให้มานะครับให้บ่หลาย ให้น้อยๆเอาเจาะเข้มๆเพิ่นว่า เอาเน้นๆเอาจังๆ นะครับงวดนี้เพิ่นให้ล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียวนะครับเด้อ ล่างอย่างเดียวให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ พ่อเฮงขออนุญาตเขียนเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจนะครับ ขันฟ้าวไรผัดบ่ละเอียดนะครับ ล่างอย่างเดียวของปู่สระแก้วนะครับ เพิ่นว่าเลขติดของเพิ่นเนี่ยมันมีอยู่5ตัว นะครับแต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้แค่2ตัวนะครับ เลขติดของเพิ่น งวดนี้ ปู่เพิ่นให้มาโอ้น่าสนใจนะครับน่าสนใจ น่าสนใจคักหลาย แนวทางของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวพ่อเฮงให้เบิ่งนะครับ แนวทางของปู่สระแก้วนะครับงวดนี้ ล่างอย่างเดียวมี2คู่นะครับ เลขติดนะครับเลขติดจะมี0มี9มี1มี3มี5เน้นที่9กับ1ส่วน จับคู่นะครับมี91กับ93 91กับ93ล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนว่าสั้นปู่เพิ่นว่า ให้ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ลองหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะครับหรือว่าลอตเตอรี่ เก็บเอาไว้ เพิ่นว่าให้ล่างอย่างเดียวถ้าจะเป็น ความเพิ่นนะครับ บ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใดเด้ปู่เพิ่นให้มานี่เพิ่นมั่นใจครับแต่ที่ล่างอย่างเดียวนะครับ ปกติแล้วปู่เพิ่นก็สิให้มาเพิ่นบ่มีโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ ปู่สระแก้วไม่เคยมีโค้งสุดท้าย ให้แล้วให้เลย นี่เพิ่นสิมาให้ช่วงนี้ล่ะช่วงใกล้ๆออกนี่ล่ะเพิ่นว่าให้แล้วให้เลยบ่มีโค้งสุดท้าย พี่น้องท่านผู้ชมก็พิจารณาลองเบิ่งนะครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะครับ เพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็ให้แม่นแต่ดวงเฮาบ่มีเฮาก็บ่มักเฮาก็เลยบ่ได้ลงทุนกับเพิ่นก็พลาดโอกาสไป นะครับ บางเทื่อเพิ่นให้มาเฉียดเฉียด แต่เฮาก็เพิ่มหน้าเพิ่มหลังนะครับ ลดแต้มเพิ่มแต้มก็เลยไปถูก ก็เลยได้ ก็เป็นได้คือกันนะครับ แนวทางของปู่สระแก้ว ให้พี่น้องแคปเอาไว้นะครับเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กับแนวทางของปู่สระแก้วในงวดนี้ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ แคปเอาไว้ครับ กับแนวทางของเพิ่นนะครับ แนวทางของปู่สระแก้วนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ขอย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ให้อยู่สองคู่นะครับ มี 91 และก็ 93 เท่านั้นนะ พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เก็บข้อมูลเอาไว้ก็ได้นะครับ คันเฮาทันได้มัก เก็บไว้เป็นสถิตินะครับ เก็บข้อมูลไว้นะ สะสมข้อมูลเอาไว้ ยามนั้นเฮาก็เอามาเบิ่งว่าสถิติของเพิ่นเป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้ล่างอย่างเดียวเด้ เพิ่นบ่ได้ให้ไปหลายหม่อง เพิ่นว่าไม่สนกับบนว่าซั่น ไม่เกี่ยวกับบน ไม่สนกับข้างบน ให้ล่างอย่างเดียวนะครับ เฮาก็กลับไว้นำเด้อ พี่น้องท่านผู้ชมเด้อ อย่าว่าบ่กลับไว้นะครับ เห็นเพิ่นให้มาจั่งซี้ ก็สิไปตรงๆนำเพิ่นเลย ก็จั่งใดจั่งใดอยู่ กลับไว้แน่ คืนทุนไว้นำนะครับ สำหรับแนวทางของปู่สระแก้ว นี่เป็นแนวทางปู่สระแก้ว งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่ได้ให้นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่สบาย ความพร้อมบ่มี เพิ่นก็บ่ได้โทรมาหา เพิ่นบ่ได้เอาแนวทางมานำเสนอ งวดนี้เพิ่นเอามานำเสนอแล้ว พี่น้องท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับแนวทางของปู่สระแก้ว เอา มื้อนี้พ่องนั่งเบิ่งเขาเจ้าปลูกอ้อย เป็นแนวทางของเพิ่นนะครับ ล่างอย่างเดียว ขอย้ำว่าล่างอย่างเดียวเด้อ นะครับ ข้างนอกเพิ่นก็ปลูกอ้อยนะครับ นี่ ติดกับพ่อเฮงนี่คือปลูกอ้อย เอา พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนะครับ จั่งมาพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ